ฮอตสตาร์
แต้วณฐพร ชาวเน็ตจวกแรง รักแร้ดำพยายามเซ็กซี่แบบวุ้นเส้น ดูเหมือนช่วงนี้ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวให้ดราม่าไปซะหมดสำหรับแต้วณฐพรเพราะนับตั้งแต่มีข่าวออกมาว่า เจ้าตัวกำลังศึกษาพูดคุยอยู่กับนักธุรกิจรูปหล่อโปรไฟล์หรูไฮโซไนก็ทำให้ชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยแอบรู้สึกไม่แฮปปี้ถึงขนาดตามเข้าไปโพสต์คอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ภาพกิจกรรมต่างๆ ที่เธอนำมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว เช่นเดียวกันกับภาพล่าสุดในชุดสุดแซ่บสีแดง ที่แต้วนำมาโพสต์อวดความปัง ให้บรรดาแฟนคลับได้กดไลค์แบบรัวๆ แต่ว่างานนี้ดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่เสียงชื่นชม และยอดไลค์ที่พุ่งทะยานเท่านั้น เพราะมีหลายๆคอมเมนต์เช่นกัน ที่เข้ามาทักสีผิวใต้วงแขนของเธอ ในทำนองว่ารักแร้ดำรักแร้ดำเหมือนใจนาง รักแร้รักแร้รวมไปถึงพาดพิงสไตล์การแต่งตัวของเธอ ในช่วงนี้โดยการโยงพยายามเซ็กซี่เหมือนกับวุ้นเส้น อดีตหวานใจของไฮโซไนนั่นเองจ้ะ ในขณะที่แฟนคลับที่แต้วก็ได้เข้ามาช่วยตอบโต้กับคอมเมนต์ที่เข้ามาโพสต์ข้อความวิพากษ์วิจารณ์ของนางเอกสาว พร้อมทั้งชี้แจงว่าเป็นสิ่งที่เห็นผลมาจากแสงและเงาที่ตกกระทบมากกว่านะจ๊ะ
ฮอตสตาร์